มาเด้อ มาเด้อ เพื่อนพี่น้องมาเบิ่งแหน่นี่ นี่ นี่ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่นี่ นี่ โอ้ย ฝนตกหากันยาก สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อค่ะ ที่ว่าหาแต่เห็ด โอ้ แม่นหาง่ายเด้อค่ะพ่อพี่น้อง เพื่อนๆ หายากอยู่เด้อ เห็ดหน่อยคนหลาย คนหลายก็เห็ดเด้อค่ะพ่อพี่น้อง ไปไป ไปเบิ่งนำยาย ยายสิพ้อบ่มื้อนี้ เห็ดเผิ้งหมกเผิ้งหวาน เผิ้งอะไรก็บ่รู้ล่ะ ไป อ้าว <laughs> เป็นจั่งซี้ล่ะคะ เห็ดเผิ้งขาลายยาย ถืกฝนบ่คะ คือเป็นจั่งซี้ บ่พ้อเห็ดเผิ้งหวานก็เก็บเห็ดเผิ้งขาลายนี่แหละเนาะค่ะพ่อพี่น้อง เก็บไปก่อนยังตัดขา ดอกหนึ่งเถาอยู่เลย เห็ดเผิ้งหวานก็จักอยู่ทางใด คือบ่เห็นล่ะคะ มีไผรู้จักแหน่ค่ะเพื่อนๆ เห็ดดอกดำๆจั่งซี้นะ ชื่อเห็ดอิหยัง หลายหลาย แต่ก็หลังจากฝนตกนี่ก็ เห็ดจะเกิดหลายเนาะค่ะพ่อพี่น้อง แล้วก็เห็ดเหลืองก็เกิดหลายค่ะ ฝนตกหลายเนาะ ฝนตก 3-4 มื้อเรียงกัน เห็ดเหลือง นี่ก็เห็ดเหลืองกินได้อยู่ แต่บ่เก็บเด้อมื้อนี้ เบิ่งอำมทิตนะคะพ่อพี่น้อง สีสันงามบ่นี่ นี่คืออำมทิตนะคะ กินได้อยู่จ้ะ หลายอยู่เด้ แต่ว่ายายบ่เก็บดอก ให้เก็บไปพี่น้องเบิ่งซื่อๆ นะ กำลังดอกน้อยๆเต็มเลยนะ กินได้จ้า แต่ยายไม่เก็บนะ เนี่ยค่ะพี่น้อง กำลังเกิดหลายนะ เพราะฝนตกดีเนาะ สีสันสวยงามแต่
I see, look. They look different, you know.
โอ้
That one looks different to that one, hun.
แสงแดดส่อง เอามือไปเขี่ย อันเห็ดอันกินบ่ได้ มันแม่นเห็ดอันนี้ <laughs> อันนี้มันเห็ดนะ ดอกบักอย่างงาม ยายไปเขี่ยมัน เบิ่งแหน่ เห็นนะ Cut this one. I don't
Is it penny bun?
Yeah, I'm not sure. ยังบ่มีหยังกินเลยยางงาม มันแสงแดดเหลื่อมก็บ่รู้เนาะยายก็เบิ่งไป
Oh, poepe.
หัก <laughs> บ่ได้เบิ่ง เนี่ย อันนี้เห็นไหมยังอย่างงาม
Good. Penny buns.
What over there?
Huh.
You see the white?
Yes,
อีคือได้ดอกงามแท้
don't show them the other side.
<laughs> เอาตัดขี้ดินออกให้นำแน่นี่
Still a lot of good eating mushroom on there, huh? Too much.
Yeah. I find big stem there, someone cut or มาเด้อมาเด้อมาเด้อเพื่อนไอ้พี่น้องมาเบิ่งแน่นี่นี่นี่เบิ่งแน่เบิ่งแน่นี่นี่โอ้ยฝนตกหากันยากนอนก็อยู่ทางกินโอ้ยนี่ดอกหนึ่งโอ้ยโอ้ยคุ้มค่ายังเมื่อยละฝุ่นยายเห็นอยู่ที่ทางฝุ่นนี่ได้อยู่มือจักดอกเนี่ยนี่งามสุดแล้วสุดยอดแล้วเนี่ย <laughs> สี่ดอกมึงนี่หาอีกก่อนเนี่ย cut the soil off. ตาฝรั่งตัดเอาดินออกเอาใบไม้ออกเที่ยวนี้บ่ลืมมีดเด้อค่ะแต่เฮ็ดอยู่ไสล่ะ
A little bit eaten, but still tasty. We. <laughs>
<laughs> เก็บเด้อเจ้าของก็มีแบ่งปันได้เด้อค่ะเด้ออาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวมาเก็บเที่ยวหนึ่ง
Wait, slippery bastard.
จำชื่อโอเค
Yeah,
โอ้ยยังงามยังงามอยู่นอนบ่กินเด้อ
perfect. Bit rotten on that side, but not rotten eaten. Could still get tasty lunch.
โอเค <laughs>
Sure.
เนี่ยตะลี่เติดเอาอยู่เด้อเอาเด้อหายากย่างจนเมื่อยเธอจะพอ อันนี้เห็ดผึ้งขาลาย แต่ว่าขาบ่ลายก็ถือกินบ่แล้ว
Stems all good.
หาอีกก่อน
Now I see why they rushed to this.
เห็นบ่คะนั่นเพื่อนเพื่อนเราอยู่ไสล่ะ <laughs> นี่ค่ะโอ้ยโอ้ขายาวคักอันนี้โอ้เย็บตาพลังถามมันเห็ดผึ้งหวานบ่ละถามแม่นอยู่แต่มันขางามเนาะค่ะพ่อพี่น้องอันนี้ใส่ละมือมีดคนถือมีดไว้ทางไหนล่ะมาตัดขาออกก่อน You find anything, honey?
Find my bolete.
Bullet.
A little bit rotten, but
No, Marcos be okay. แบ่งปัน Oh, good. No, Marcos. Oh, put in the back. Oh. มาฮอดบ้านละจ้าพ่อพี่น้องเพื่อนๆนี่ก็คือเห็ดผึ้งหวานที่ยายกับตาฝรั่งไปเก็บมาเนาะค่ะพ่อพี่น้องบ่ได้หลายจ้าแต่ว่าก็พอได้เก็บอยู่เล็กๆน้อยๆนี่จ้ะเนี่ยว่าเจ้าของมันกินไปแบ่งปันนำเพิ่นมาเนาะดอกใหญ่อยู่เด้อเห็นจั่งซี้ก็ได้คนน่ะนี่ถึงจะบ่ดอกถึงดอกจะบ่ perfect ก็ยังอ่อนอยู่บ่ได้เฒ่าคนหลายเนาะค่ะพ่อพี่น้องได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วคนแตกบึ้อๆอยู่คนหลายก็เห็ดเอ้ยก็มีดอกงามอยู่เด้อเพิ่นว่าเนาะ สุดท้ายก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้องอย่าฟ้าวหนีจากยายเด้อแต่จะพาไปเก็บเห็ดเรื่อยๆล่ะจักสิได้อีหยังแหน่ล่ะแต่ละเที่ยวตามแต่สิได้ตามแต่สิเห็นเนาะค่ะพ่อพี่น้อง เบิ่งคลิปวิดีโอแล้วกะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Tui In UK 4289 ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ